สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในเรียนออนไลน์กับครูเก๋นะคะ ชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดไป นักเรียนจำได้ไหมคะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดกี่มาตราคะ ใช่แล้วค่ะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมด 8 มาตรานะคะ และสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนในเรื่องของมาตราแม่กงไปแล้วจำได้ไหมคะ มาตราแม่กงนะคะก็คือคำนะคะที่สะกดด้วยตัวอะไรเอ่ยสะกดด้วยงองูเก่งมากๆเลยค่ะ แสดงว่าจำได้ใช่ไหม แล้ววันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมารู้จักกับมาตราตัวสะกดอีกหนึ่งมาตรานะคะ นั่นก็คือมาตรากลมนะคะ มาตรากลมคืออะไรนะคะ มาตรากลมก็คือคำที่ประสมด้วยสระต่างๆนะคะ และมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดเนี่ยจะต้องอยู่ข้างหลังสระนะคะ ฉะนั้นมอม้านะคะจะต้องอยู่ข้างหลังสระเท่านั้นนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ นักเรียนดูตรงรูปภาพนะคะ รูปภาพที่นักเรียนเห็น นักเรียนสังเกตดูสิคะ รูปอะไรคะ รูปอะไรเอ่ยอ่ะยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นรูปของอะไร คุณครูมีใบให้ คุณครูให้ตัวเลขคำว่าเลขมาลอเอขอเลข คุณครูให้คำว่าเลขมา เลขอะไรคะ เลขอะไรเอ่ย เลข3นะคะ เลข3ดูนะเลข3เลข3เกี่ยวอะไรกับมาตรากลมนักเรียนดูตรงนี้นะคะ เวลาสะกดนะคะสอ อามนะคะสออาม3นะคะสอนะคะสอ สอก็คือสอเสือ อาคือสระอานะคะมก็คือมอม้านะคะ ดูนะสระอานะคะ ข้างหน้าสระอาคือสอเสือเราเรียกว่าพยัญชนะต้นนะคะ ส่วนข้างหลังสระอาคือมอม้า เราเรียกว่าตัวสะกดนะคะ ฉะนั้นคำว่า3สออาม3มีมอม้าสะกด มอม้าตัวนี้นะคะอยู่ในมาตรากลมนะคะ แสดงว่าคำว่า3เนี่ยก็อยู่ในมาตรากลมนะคะ อันนี้คือตัวอย่างมาดูต่อมา ต่อมานะคะ รูปอะไรคะโอ้โหรูปนี้นักเรียนเคยเห็นไหมคะรูปอะไรเนี่ย รูปอะไรคะ ยังไม่รู้คุณครูใบ้ให้มีคำว่าไฟอะไรไฟหลอดไฟใช่ไหม ใช่ไหม หอลออดอหลอดใช่ไหมคะ ยังไม่ใช่นะคะนักเรียนจะต้องหาคำที่สะกดด้วยมอม้าอะไรไฟ ปลั๊กไฟหรือเปล่าไม่ใช่นะคะอันนี้เราเรียกว่าโคมไฟนะคะโคมไฟเวลาเราอ่านหนังสืออย่างเงี้ยเราจะใช้โคมไฟนะคะในการส่องอ่านหนังสือเขียนหนังสืออะไรก็ได้นะคะโคมไฟเวลานักเรียนสะกดนะคะคอโอมอโคมนะคะคอก็คือคอควายโอก็คือสระโอมอก็คือมอม้านะคะคอโอมอโคมนะคะคอควายอยู่หน้าสระโอเราเรียกว่าพยัญชนะต้นมอม้าอยู่หลังสระโอเราเรียกว่าตัวสะกดนะคะฉะนั้นคำนี้มีมอม้าเป็นตัวสะกดฉะนั้นคำว่าโคมเนี่ยจึงอยู่ในมาตรากลมบางคนสงสัย เอ๊ะคุณครูทำไมคำว่าโคมเนี่ยสระโอเขียนอยู่ข้างหน้าเลยสระโอคอควายมอม้าเขียนอยู่ข้างหน้าและทำไมคอควายไม่ใช่ตัวสะกด ถ้าคอควายเป็นตัวสะกดมอม้าเป็นตัวสะกด แล้วนักเรียนจะอ่านคำนี้อ่านว่ายังไง อ่านไม่ได้ใช่ไหมคะเวลาเราสะกดนะคะเวลาเราสะกดเราต้องดูเสียงฟังเสียงจากที่เราสะกดนะคะอย่างคำว่าโคมเนี่ยเวลานักเรียนสะกดคอ โอมอโคมเราสะกดคอมาก่อนสระโอใช่ไหมเราสะกดคอมาก่อนโอฉะนั้นคอควายจึงเป็นพยัญชนะต้น คอโอมอโคมสระโอนะคะมีคอควายเวลาเราสะกดคอโอโอก็คือสระโอมอก็คือมอม้ามอม้าอยู่หลังสระโอนะคะมอม้าจึงเป็นตัวสะกดนะคะแต่เวลาเขียนนะคะสระโอสระโอเนี่ยเราจะต้องเขียนให้อยู่ข้างหน้านะคะแต่เวลาอ่านออกเสียงเราต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นก่อนนะคะตามด้วยสระและก็ตัวสะกดอยู่ท้ายนะคะต่อมา ตัวอย่างต่อมา อยากรู้ไหมคะว่าเป็นรูปอะไร ต่อมานะคะเป็นรูปของอะไรเนี่ยนักเรียนเคยทานไหมคะ เคยทานไหมคะเราเรียกว่าอะไรคะไข่อะไร เราเรียกว่าไข่อะไรคะอันนี้เราเรียกว่าไข่ต้มนะคะไข่ต้มใครเคยทานไข่ต้มบ้างคะ รสชาติเป็นยังไงคะ จืดใช่ไหมถ้าไข่ต้มเนี่ยเราต้องใส่อะไรคะใส่ซอสเนาะใส่ซอสให้มันมีรสชาติที่อร่อยไข่เนี่ยมีประโยชน์นะคะไข่เนี่ยช่วย ให้โปรตีนกับเรานะคะ ทานไข่เยอะๆเนี่ยดีนะ <laughs> มีใครชอบทานไข่ต้มบ้างคะ เคยชอบทานเคยทานไข่ต้มไหมคะเคยใช่ไหมคะอ่ะไข่ต้มทีนี้เรามาดูคำว่าต้มสะกดคำว่าต้มสิคะ คำว่าต้มเวลาเราสะกดตอโอมอต้มต้มไม้โทต้มนะคะ ตอโอมอต้มต้มไม้โทต้มตอนะคะตอตัวแรกตอก็คือตอเต่าโอคือสระโอมอก็คือมอม้าและก็ไม้โทนะคะเป็นวรรณยุกต์นะคะ ตอโอมอตมตมไม้โทต้มนักเรียนดูนะคะสระตรงนี้คือสระโอและสระโอมันหายไปไหนจำได้ไหมสระโอมันหายไปไหนคะ มันลดรูปนะคะลดรูปได้ยังไงลดรูปได้เพราะว่าสระโอถ้าเกิดมีตัวสะกดสระโอจะหายไปก็คือสระโอจะลดรูปจะเหลือแค่พยัญชนะต้นและก็ตัวสะกดเท่านั้นนะคะเวลาเราเขียนส่วนวรรณยุกต์จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะอันนี้ก็คำว่าต้มนะคะตออกมอต้มต้มไม้โทต้มนะคะต่อมานะคะตัวอย่างต่อมาจะเป็นรูปของอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน รูปอะไรคะ รูปอะไรเอ่ย เวลาอากาศร้อนๆเราจะใช้อะไรคะพัดอะไรพัดอะไรอากาศร้อนๆพัดวีหรือเปล่าอันนี้เราเรียกพัดวีไหมคะไม่ใช่นะคะเราเรียกว่าพัดลมนะคะลม ออกเสียงตามคุณครูนะคะเวลาสะกด ลอโอมอลม ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะลอโอมอลมลอก็คือลอลิงโอก็คือสระโอสระโอมอก็คือมอม้านะคะลอลิงอยู่ข้างหน้าสระโอเราเรียกว่าพยัญชนะต้นมอม้าอยู่หลังสระโอเราเรียกว่าตัวสะกดนะคะแต่เวลาเขียนเราจะเขียนแค่ลอลิงกับมอม้าทำไมถึงเหลือแค่ลอลิงกับมอม้าเพราะว่าสระโอถูกลดรูปนะคะสระโอมีตัวสะกดนะคะก็ต้องลดรูปลงไปตัวสะกดในที่นี้ก็คือมอม้าที่อยู่ในมาตรากลมนะคะคำว่าลมก็อยู่ในมาตรากลมนะคะต่อมา มาดูต่อมานะคะจะเป็น รูปของอะไรเอ่ยโอ้โหรูปอะไรคะ ปูนะคะปู โอ้แล้วสังเกตดูดีๆนะตรงปูอะค่ะตรงรูปปูมีรูปของอะไรคะ ลูกศรใช่ไหมลูกศรชี้ไปที่ไหนคะ ชี้ไปที่ มือปูหรือเปล่าเราเรียกมือปูหรือเปล่าคะไม่ใช่นะคะเราเรียกว่าก้ามปูนะคะก้ามปูเวลาสะกดนะคะกอามอกาม กามไม้โทกามนะคะออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งค่ะกอามอกามกามไม้โท กล้ามนะคะกก็คือกอไก่เป็นพยัญชนะต้นนะคะอยู่หน้าสระสระก็เป็นสระอานะคะอยู่หลังสระคือมอม้าอยู่หลังสระอาคือมอม้านะคะเป็นตัวสะกดนะคะฉะนั้นคำว่าก้ามอยู่ในมาตรากลมนะคะ ต่อมานะคะรูปของอะไรคะ รูปของอะไรเอ่ย ร่มใช่ไหมคะ ร่มกำลังกลางอยู่นะคะอันนี้ง่ายมากเลยร่มกลางร่มนะคะเรามาดูคำว่าร่มนะคะรอโอมอโรมโรมไม้เอกร่มนะคะรอก็รอเรือนะคะโอก็คือสระโอและก็ตามหลังด้วยมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ แล้วก็มีไม้เอกวางอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะสระโอ เราไม่ต้องเขียนนะคะเพราะว่าสระโอลดรูปนะคะเนื่องจากมีตัวสะกดนะคะ คำว่าร่มนะคะรอโอมอโรมโรมไม้เอกร่มนะคะ สะกดด้วยมอม้านะคะซึ่งมอม้าเนี่ยอยู่ในมาตรากลมนะคะคำว่าร่มก็อยู่ในมาตรากลมเนาะมาดูตัวอย่างต่อมานะคะ ตัวอย่างต่อมารูปอะไรคะ รูปของมะขามใครเคยทานมะขามบ้าง เคยไหมคะเคยใช่ไหมมะขามมีรสชาติยังไงนักเรียนรู้ไหมคะ รสชาติของมะขามถ้าเกิดยังไม่สุกเนี่ยมะขามจะมีรสชาติเปรี้ยวแต่ถ้าสุกแล้วจะมีรสชาติหวานใช่ไหมคะอย่างรูปที่คุณครูมาให้นักเรียนดูเนี่ยเราเรียกว่ามะขามอะไรคะ มะขามหวานใช่ไหมเพราะว่ามันสุกแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูคำว่ามะขามนะคะคำว่าขามขอ อามอขามขออยู่ข้างหน้าสระอาใช่ไหมคะขอไข่จึงเป็นพยัญชนะต้น มอม้าอยู่หน้าหรือหลังสระอาคะมอม้าอยู่ข้างหลังสระอาฉะนั้นมอม้าเป็นอะไรคะเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะขออามอขามมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะฉะนั้นคำว่าขามอยู่ในมาตรากลมนะคะต่อมา รูปอะไรคะชมพู่ใครเคยชอบทานชมพู่บ้างชมพู่นะคะเวลาสะกดนะคะ ชอโอมอชมนะคะชอโอมอชมออกเสียงตามคุณครูอีกครั้งหนึ่งค่ะชอโอมอชมนะคะ ชมพู่นะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะสระโอนะคะมีตัวสะกดนะคะต้องลดรูปเนาะเหลือแค่พยัญชนะต้นก็คือชอช้างและก็ตัวสะกดก็คือมอม้านะคะคำนี้มีมอม้าเป็นตัวสะกดคำนี้จึงอยู่ในมาตรากลมนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะในมาตรากลมที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนได้ดูกันเนาะทีนี้คุณครูสรุปนะคะ คุณครูขอสรุปนะคะว่ามาตรากลมเนี่ยจะต้องมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะตัวสะกดอยู่ตรงไหนตัวสะกดจะวางอยู่ท้ายนะคะอยู่ท้ายสระหรืออยู่ข้างหลังสระนะคะเวลาเราสะกดอย่างเช่นชอโอมอชมอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะมอม้าจะอยู่หลังสระเสมออันนี้เราเรียกว่ามาตรากลมนะคะ ถ้าเกิดใครเข้าใจแล้วนะคะให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดขึ้นมา หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะในเอกสารประกอบการเรียนรู้นะคะเล่มสีฟ้าแล้วให้นักเรียนนะคะเปิดไป หน้าที่31นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่31นะคะเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันตอประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม นอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งพอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุ ลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าต่อจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีโซโซลามทีชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอทานเข้ามารองทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม นอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฟ้าทนทานพอพานวางตั้งพอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบมอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ